สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมก็มานำเสนอโปรเจกต์ Java Banking Application หรือก็คือแอปพลิเคชันของธนาคารครับ ซึ่งก็จะเอามาใช้งานในการดูข้อมูลต่างๆของลูกค้าธนาคารครับ
ผมนายกานต์ดนัย รินคำ เลขที่ 13ครับ
ผมนายวิชญ์พล เจตน์จงใจ เลขที่ 14ครับ
ผมนายต่อพล ตินตะโมระเลขที่ 16 ครับ ก็เราจะมาดูที่ output กันก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะลองรันให้ดูกันว่าตัวแอปพลิเคชันหรือโปรเจกต์นี้ทำงานยังไง ก็หลังจากรันขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นตามนี้เลย Welcome Data Your ID is A0001 ก็คือบอก ID ของลูกค้าในที่นี้ใช้เป็น A001 นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันการทำงาน 5 อันครับ ให้เรียกระหว่าง A B C D และ E A ก็คือเช็ค balance ก็คือเช็คยอดเงินของเราที่อยู่ในธนาคารครับ B คือ deposit ก็คือการฝากเงินครับ C คือ withdraw ก็คือการถอนเงินออกจากธนาคารครับ D ก็คือ previous transaction ก็คือยอดการทำรายการก่อนหน้าครับว่าเราทำรายการอะไรไป E คือ exit ก็คือหยุดการทำงานโปรแกรมออกจากตัวโปรแกรมครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันนะครับ เช่นถ้าเราใช้ฟังก์ชันทาง A ก็จะบอกยอดเงินครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ เราจะมาลองตัว B ก็คือการฝากเงินนะครับ ก็จะขึ้นให้ใส่นะครับว่า <coughs> เราต้องการฝากเงินเท่าไหร่ <coughs> กรณีจะลองเซตค่าเป็น 1,000 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองใช้ตัวฟังก์ชัน A นะครับ เช็คยอดเงินฝาก ก็จะเห็นว่าเป็นยอด 1,000 บาทนะครับในธนาคาร ถ้าเป็นฟังก์ชัน C ที่เป็นยอดถอนเงินนะครับ ก็จะขึ้นมาให้ใส่จำนวนเงินที่จะต้องถอนออกมา ต้องการถอนออกมา กรณีขอลองเป็น 300 300 ครับ แล้วลองใช้ฟังก์ชัน A เช็คดู ก็จะเหลือในบัญชี 700 บาทครับ ก็จะไปลองฟังก์ชัน D ต่อไปครับ ก็คือการเช็ครายการก่อนหน้า ก็จะขึ้นการทำรายการก่อนหน้าที่เราทำไปก็คือการถอนเงิน 300 ครับ แล้วก็เมื่อทำงานทำรายการเสร็จแล้วก็จะใช้ตัวฟังก์ชัน e exit เป็นการออกจากโปรแกรมหยุดการทำงานครับ ครับ อันนี้เป็นส่วนของ output ตัวโปรแกรมตัว application banking application ครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการทำงานของโค้ดครับผม
ครับในส่วนของโค้ดก็จะใช้ import java until scanner นะครับ เป็นการเรียกใช้การทำงานของ Java นะครับ ในส่วนบรรทัดถัดมาก็จะเป็นการประกาศคลาสนะครับ เป็น public class banking application นะครับ ในบรรทัดถัดมาก็จะเป็นการประกาศ static void main นะครับ ก็จะเป็น string ว่างไว้นะครับ แล้วก็ในบรรทัดถัดมาก็จะเป็น bank account นะครับ จะให้เป็น object 1นะครับ แล้วก็เป็น new บัญชี account นะเอ้ย new bank account นะครับ โดยให้ชื่อว่า beta แล้วก็มีรหัสของลูกค้าก็คือ A001 นะครับ แล้วก็จะเป็น object 1ที่เอาไว้โชว์ในเมนูด้วยนะครับ ในส่วนคลาสถัดมาก็จะเป็น class bank account นะครับ ก็จะ int balance เข้าไปนะครับ แล้วก็ int privacy transaction นะครับ เป็นการดูประวัติ เป็นการดูการทำรายการก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ให้ string เป็น customer name นะครับ แล้วก็ string อีกตัวก็เป็น customer ID นะครับ bank account ใน bank account ก็จะเป็น string แล้วก็เป็น c name นะครับ แล้วก็เป็น string cid นะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นการฝากเงินนะครับ การฝากเงินก็จะให้ int ค่าของเงินเข้าไปนะครับ ที่ต้องการฝาก แล้วก็ ค่าของเงิน พอฝากเข้าไปก็จะให้กลับไปบวกในค่าของ เงินของเราอันเก่านะครับ แล้วก็สามารถดู รายการ ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ว่าฝากไปเท่าไหร่ ซึ่งในส่วนถัดมาก็จะเป็นการถอนเงินนะครับ การถอนเงินก็จะให้ int จำนวนเงินที่ต้องการถอนออกมานะครับ โดย ให้เท่ากับ0ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ balance พอ ถอนเงินออกมาก็จะให้ไปลบกับจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัญชีเก่านะครับ แล้วก็สามารถเรียกดูค่าการทำรายการได้นะครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นการเรียกการ ดู การทำรายการย้อนหลังนะครับ ซึ่งถ้าการทำรายการย้อนหลังมากกว่า0ก็จะให้ปริ้นค่าฝากเงินเข้ามานะครับ แต่ถ้า น้อยกว่า0ก็จะให้ปริ้นการถอนเงินออกมานะครับ ซึ่งถ้าไม่มีการทำรายการใดๆ ก็ จะขึ้นว่าไม่มีการทำรายการใดๆ เลยนะครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ void show menu ครับ ก็จะเป็น set char เป็น option option เท่ากับ0แล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นส่วนของ system print นะครับ เป็น welcome customer name ก็คือชื่อของลูกค้าครับ บรรทัดต่อมาเป็น print your ID is ก็คือการบอก ID ของลูกค้าครับว่าเป็น ID เท่าไหร่ เราจะเป็น print ออกมาเป็น ฟังก์ชันการทำงาน A B C D E ให้ได้ใช้งานครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำงานของตัว หลังจากที่เราเลือกฟังก์ชันออกมาแล้วเป็น do นะครับ ก็จะ print เป็น enter option ก็คือให้ใส่ว่าจะเอาฟังก์ชันการทำงานไหนมาทำงานครับ แล้วก็จะเป็น switch option ใช้การตอนนี้ใช้เป็นเคสการทำงานของระบบเคสนะครับ เคส A ก็คือใช้ฟังก์ชัน A ตัว system ก็จะ print ออกมาเป็น balance เท่ากับ plus balance ก็คือบอกยอดเงินของเราครับ ถ้าเป็นเคส B ก็คือใช้ฟังก์ชัน B ก็จะเป็น system จะขึ้นมาว่า enter amount to deposit ก็คือให้ใส่จำนวนเงินที่ต้องการฝากเข้าไปครับ แล้วก็เคส C ก็คือการถอนเงินก็จะขึ้นมาเหมือนในก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ enter amount to withdraw จะเป็นจำนวนเงินที่ต้องการถอนเงินออกไปนะครับ ส่วนเคส D ที่จะเป็นตัวการดูรายการก่อนหน้าก็จะใช้พิมพ์ออกมาเป็น previous transaction ก็คือดูรายการก่อนหน้าได้ครับ ส่วนเคส E ก็จะเป็นตัวการปิดการทำงานของระบบก็คือออกจากโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็น break ครับ ส่วนของ default จะขึ้นเป็น invalid option please enter again คือให้ใส่ใหม่ในกรณีมีการใส่ผิดพลาดครับ แล้วก็จะเป็น system out print thank you for using our service ขอบคุณที่ใช้บริการของทางธนาคารเรา